การป้องกันไม่ให้แอปในมือถือของเราแอบดักฟังข้อมูลเรานะคะ ถ้าเกิดเราต้องการอยากจะป้องกันนะคะ ต้องทำยังไงต้องตั้งค่าตรงไหนสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้พร้อมกันได้เลยนะคะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Samsung ให้เราแตะเข้าไปที่แอปการตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะสไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วแตะไปที่คำว่าแอปแตะเข้าไปค่ะมาอย่างหน้านี้นะคะ สมมุติว่าเราต้องการที่จะปิดไมโครโฟนของแอป Facebook นะคะ ถ้าแอปในโทรศัพท์มือถือของเราเยอะนะคะ เลื่อนหายากนะคะ ให้เราแตะไปที่แว่นขยายมุมบนได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะพิมพ์คำว่า Facebook ได้เลยนะคะ แตะ Facebook เข้าไปค่ะ ถ้าเราโดนแอบดักฟังข้อมูลนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะปิดนะคะ ให้เราแตะไปที่การอนุญาตนะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่คำว่าไมโครโฟนนะคะ จะเห็นได้ว่าไมโครโฟนอนุญาตอยู่นะคะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นแตะไปที่คำว่าไม่อนุญาตได้เลยนะคะทำเพียงแค่นี้นะคะ ก็เป็นการปิดไมโครโฟนนะคะ แอปก็จะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวในการดักฟังของเราได้นะคะ จากนั้นถ้าเราต้องการที่จะปิดไมโครโฟนแอปอื่นก็กดย้อนออกไปนะคะ กดย้อนออกไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ย้อนออกไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะแอปไหนนะคะที่เราใช้งานอยู่นะคะ ไม่อยากให้เราแอปนั้นนะคะ ดักฟังข้อมูลส่วนตัวนะคะ ก็ให้เราแตะเข้าไปแบบนี้นะคะ แตะเข้าไปค่ะ แตะไปที่การอนุญาตนะคะ จากนั้นแตะไปที่ไมโครโฟนนะคะ ตรงนี้ไม่อนุญาตไว้แล้วนะคะ วิธีการนี้ทำง่ายๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ